อยู่ไหมคะท่านที่สอง วันนี้เหมียวมี guest speaker อีกท่านหนึ่งค่ะ นะคะ ที่จะมาแบ่งปัน มาให้ข้อมูลดีๆ มาบอกว่าเขาทำแอป ShopGenix ไง เพราะคนเนี้ย ย่อๆ เดี๋ยวไปฟังจากปากเขาเอง อดีตของเขานะคะ สู้ชีวิตตั้งแต่อายุ 15 ปัจจุบันทำเป็นสาวโรงงาน อยู่โรงงาน มีใครอยู่โรงงานไหมวันนี้ มีไหมคะ มีคนทำงานโรงงานไหมคะ วันนี้พี่เขาว่ารีบกลับบ้านอะ รีบกลับบ้านมากอะ เพื่อที่จะมาเข้าไลฟ์วันนี้ พร้อมไหมคะ พร้อมต้อนรับ guest speaker ผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงสู้ชีวิตท่านที่สอง พร้อมไหมกดหัวใจรัวๆค่ะ ต้อนรับให้กับพี่เรืองเลยค่ะ เดี๋ยวขอหัวใจรัวๆนะคะ ต้อนรับ guest speaker ท่านที่สองพี่เรืองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาพเสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะทางบ้าน
ค่ะชื่อ
ชัดไหมคะ อุ้ยพี่เรืองมีสาวโรงงานด้วยนะ เขาบอกมีคนทำงานโรงงานด้วย
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่เรืองแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เรืองนะคะ ชุติยาสงวนรัตน์ค่ะ ก็ปัจจุบันก็ยังทำงานประจำอยู่นะคะ เป็นสาวโรงงานค่ะ ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักโรงงานเย็บผ้าเนาะพี่ก็อยู่ในโรงงานเย็บผ้านั่นแหละค่ะ ก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆเนาะก็สู้งานมาตลอด สู้ชีวิตมาตลอดก็คือเป็นคนที่ถามว่าขยันไหมก็ค่อนข้างที่จะขยันเหมือนกันที่แบบคือทำงานส่งตัวเองเรียนมาเรื่อยๆค่ะ ก็จนทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมค่ะ ก็ด้วยส่วนตัวก็ชอบหาอะไรที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะทำรายได้เพิ่มหรือรายได้เสริมตรงนี้ค่ะ คืออยากมีรายได้เพิ่มอยากคือถ้าเราแค่เงินรายได้จากงานประจำอะค่ะมันก็ยังไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเราเนาะงานประจำมันก็จะเป็นแค่เงินที่เข้ามาช่วยในค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราแต่มันจะไม่ใช่เงินที่มันจะเงินมันจะไม่พอสำหรับที่เราแบบ อยากไปเที่ยวหรืออยากซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่อะไรเงี้ยค่ะหรือส่งลูกเราเรียนโรงเรียนดีๆได้อะไรเงี้ยค่ะอันนั้นจะยังไม่พอ
แล้วพี่เรืองทำงานประจำมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะตอนนี้
โอ้งานประจำก็ทำมาประมาณ20 กว่าปีแล้วค่ะ
อือฮึทำงานประจำมา20กว่าปี มองหาอาชีพเสริมตลอดเนาะเพราะว่าอยากสร้างกระเป๋าที่สองเพิ่มใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ค่ะก็ทำ
ได้รับผลกระทบ อือฮึ
ค่ะ
ได้รับผลกระทบจากโควิดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ถามว่าถ้างานประจำก็ที่ทำงานก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดอะค่ะก็ไปทำงานได้ปกติค่ะ
อือหือ
อือฮึ แต่สิ่งที
โบนัสเท่าเดิมเงินเดือนเพิ่มขึ้นลดลงหรือยังไงบ้างไหมคะพี่
่ โบนัสเท่าเดิมค่ะเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นค่ะสำหรับงานประจำเพิ่มขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะแต่ก็
อือหือ อือหือเยอะไหม
คือเงินเดือนเพิ่มเนาะมันก็ตามเกรดค่ะ <chuckles>
ค่ะถามหน่อยพี่ทำที่นี่มากี่ปีแล้ว
ตามเกรดตามผลงาน ที่นี่ก็ รอบคือพี่ออกไปแล้วพี่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ประมาณ5
อะฮะ
ปีกว่าแล้วค่ะ
5 ปีกว่า อะฮะ
ใช่ใช่
แล้วถามพี่เรืองหน่อยว่าพี่เรืองรู้จักแอป
อือฮึ
ShopGenix ได้ยังไงคะ
คืออย่างที่บอกค่ะเป็นคนแบบว่าชอบแสวงหาโอกาสเนาะชอบหารายได้แบบอีกกระเป๋าที่สองทีนี้ก็เลยแบบนั่งเล่นเฟซค่ะนั่งเล่นเฟซแล้วแบบเพจคุณเหมียวค่ะเด้งขึ้นมา พอเด้งขึ้นมาปุ๊บเข้าไปดูค่ะเข้าไปดูแล้วแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะมันเป็นแอปอะไรที่มันแบบว่าคือมันดีอ่ะคือเห็นตอนแรกก็ว้าวเลยดีดีเลยก็เลยทักไปค่ะ ทีนี้พอทักไปแล้วก็ทางคุณเหมียวค่ะก็ส่งลิงก์ให้อัปโหลดเนาะ
ค่ะ
อัปโหลดทีเนี้ยพอโหลดเสร็จปุ๊บก็เข้าเรียนรู้ค่ะเรียนรู้จะมีลิงก์หนึ่งที่ทางคุณเหมียวส่งให้อันนี้จะเป็นลิงก์แบบว่ารายได้เนาะลิงก์ที่แบบว่ารายได้ founder เอ้ยไม่ใช่ partner มีได้รายได้แบบไหน แล้วก็เป็น founder ได้รายได้แบบไหนพอเสร็จแล้วก็ทักบอกคุณเหมียวเลยว่าพี่ขอเป็น
อือหือ
founder ค่ะ
อืมใช่
เพราะว่าถ้าเรา คือจริงๆแล้วถามว่าด้วยส่วนตัวค่ะคือเราใช้บัตรเครดิตเนาะ คือเงินประจำอะอย่างที่บอกอะมันก็พอค่าใช้จ่ายทุกอย่างแหละพอดีเป๊ะเลยไม่มีเหลือทีนี้ก็เอ๊ะเราก็มองว่าไอ้บัตรเครดิตอะ คือเพจแอปพลิเคชันเนี้ยมันสามารถจ่ายผ่าน บัตรเครดิตได้ผ่านแอปนี้ได้ก็เอาละ คือเราต้องแลกเราต้องแลกค่ะแลกด้วยการใช้บัตรเครดิตนี่แหละค่ะรูดอัปเกรดตำแหน่งตัวเองเพราะว่าเราเอ๊ะมันคือเราสามารถสร้างรายได้จากตรงเนี้ยเพื่อที่จะไปจ่ายค่าบัตรเครดิตได้แน่นอนคือมั่นใจค่ะ
อือหือหมิวจำได้เลย
อือฮึก็เลย อัปเกรด
อะฮะเหมียวจำได้ช่วงที่พี่สมัครเสร็จใช่ไหมเหมียวไปต่างประเทศพอดีแล้วเหมียวไม่ค่อยได้ตอบนะคะคุณอาจจะเจอคนที่ก็ได้น้องเหมียวอันนี้คืออะไรพี่สนใจพี่อยากรู้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเออคุณอาจจะเจอคนแบบนี้ก็ได้อาจจะเจอคนที่แบบเฮ้ยอยากเขาหาข้อมูลอยู่แล้วอะเขาอยากทำเขาสนใจเขาอยากแบบหาแบบโอกาสสร้างรายได้กระเป๋าที่สองเหมือนพี่เรืองอะเหมียวจำได้เลยตอนนั้นเหมียวเพิ่งไปต่างประเทศพอดี
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ก็บอกเอ๊ะทำไมน้องเขาไม่โทรมาเลยนะเราจะคุยยังไงเราจะโทรคุยยังไงนะคือจริงๆแล้วด้วยส่วนตัวค่ะเป็นคนไม่ค่อยเก่งโซเชียลแล้วก็แบบคือถ้าคุยอะชอบแบบโทรคุยมันจะเข้าใจมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แบบ ตอบหน่อยตอบหน่อย อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่ก็อ่ะ โอเคก็พอน้องเหมียวค่ะบอกว่าพี่อัปเกรดเป็นไหมคะถ้าอัปเกรดไม่เป็นเดี๋ยวให้แอดมินอัพให้แต่ถ้าแอดมินอัพให้ใช้เวลา3วันนะคะถึงจะได้ลิงก์แต่ถ้าพี่อัพเองลิงก์ขึ้นเลยค่ะ ก็แบบว่าไม่ได้3วันไม่ได้ค่ะเพราะว่าอยากทำแล้ว ก็เลยบอกว่า
อือฮึ
พี่ขออัพเองค่ะก็เรียนรู้เข้าไปดูในระบบนั่นแหละค่ะเขาก็จะมีวิธีสอนการอัปเกรดอัพยังไงทำยังไง อัพเองเลยค่ะณตอนนั้นแล้วก็ได้ลิงก์เลย
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ อือหือแล้วทีนี้ก็
แล้วก็ ค่ะแล้ว
ค่ะได้
แล้วใช้วิธีไหนในการขยาย user
ใช้วิธีไหนในการขยาย user ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงแรกอ่ะก็พอดูลิงก์อันนั้นเสร็จเนาะทีนี้ทางคุณเหมียวค่ะเขาบอกว่าให้ฟังบทที่1ถึง2ก่อนนะแล้วค่อยออกไปชวนคนเชื่อค่ะเชื่อทำตามก็ฟังบทที่1 ถึง2เพราะว่าเราไม่เก่งเนาะไม่รู้ว่าจะไปชวนคนยังไงก็ฟังบทที่1ถึง2ก็เท่าที่จำได้ก็เข้ามาในโหลดแอปพลิเคชันเนี้ยวันที่28ประมาณ28พฤศจิกาเนาะก็เรียนรู้ประมาณ2-3วัน
อืม
แล้วก็วันประมาณวันที่2ธันวาค่ะก็แบบอ่ะพอเราเข้าใจแล้วเราก็ไปชวนเพื่อนอือฮึ
อาโพสต์สร้างอาณาเขตว่าเฮ้ยแอปนี้ฉันทำนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นพี่เรืองก็เริ่มไปชวนเพื่อนถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเริ่มไปชวนเพื่อน
แล้วพี่เรืองชอบอะไรในแอป ShopGenix เอาที่ชอบ
เอาที่ชอบเอาที่ชอบคือมันเป็นแอปที่แบบว่าเขาพี่อาจจะใช้คำพูดที่อาจจะไม่ถูกต้องคือ ในแอปพลิเคชันเนี้ยหนึ่งมันมี ShopGenix เออไม่ใช่ขอโทษมันมีอะไรนะ Shopee Lazada ซึ่งพี่เห็นอยู่แล้วล่ะว่าพนักงานเนี่ยเขาซื้อของผ่าน Shopee Lazada อยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่ชอบเลยแล้ว
อือฮึ
ถามว่าเราเชื่อมั่นได้ไงว่าแอปเนี้ยหลอกลวงไหมหรือไม่หลอกลวง คือเราเห็นแอปพลิเคชันของแบรนด์แบรนด์หนึ่งคือซึ่งมันเป็นแบรนด์ของ
อือฮึ
Nike เขาเป็นแบรนด์ที่ดัง เขาคงไม่เอาตัวเองเข้ามาเอาแบรนด์ตัวเองเข้ามาเสี่ยงในแอปที่แบบว่าไปหลอกลวงคนเข้ามาทำแล้วแบบโดนตำรวจจับแอปนี้ไปอะไรเงี้ยตามที่ลิงก์อื่นที่โดนกันเนาะทีนี้ก็เลยทำให้เราเชื่อมั่นและกล้าชวนเพื่อนค่ะ
อืม
แล้วก็ชวนเพื่อนได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือไม่ได้อาทิตย์นึงนะคะชวนทุกวันชวนทุกวันชวนไปเรื่อยๆจนแบบเฮ้ย คือทำช่วงแรกๆอ่ะ มันไม่ง่วงนอนซึ่งปกติแล้วจริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบนอน 3-4 ทุ่มนี่จะนอนละ ทีนี้ พอเช้าเนี่ย ตั้งแต่ทำแอปเนี้ยตื่นเช้าทุกวัน ไปเข้าไปดูซิว่าวันนี้มีรายได้เท่าไหร่เราติดอันดับที่เท่าไหร่มันจะมี
<chuckles>
top 50เนาะ ค่ะช่วงแรกก็ติดอันดับทุกวัน ค่ะ
อือฮึ
ก็วิธีการชวนเพื่อนก็ คือทำงานโรงงานเนาะก็จะแบบชวนเพื่อนที่โรงงานนั่นแหละค่ะเพราะว่าเราก็พาเขาไปทำ เครือข่ายหลายตัวเหมือนกันแบบทำแบบชวนเขาจนแบบว่าพอเอาตัวเนี้ยไปชวนอีกเขาบอกว่าเอาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยอีกแล้วเหรอบอกเออน่ะก็อันเนี้ยเดี๋ยวจะพาพี่ไปเอาแบบมีรายได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจะทำให้พี่ได้เงินคืนที่พี่ได้เสียไปกับ ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อ่ะโอเคได
อือ้ฮึ
คือเขามองแล้วมันเห็นโอกาสค่ะ
อือฮึ
เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่เพิ่งเริ่มตอนนั้นที่ทำเพิ่งเริ่มได้4 เดือนเนาะ ก็เราก็มองเห็นโอกาสแล้วเพิ่งเริ่มได้4 เดือนอ๋อความเป็นไปได้มันน่าจะสูงที่เราจะทำให้เราแบบว่าสามารถเกษียณจากงานประจำได้ คือจริงๆแล้วถามว่างานประจำดีไหมดีค่ะแต่ว่าเวลาเราจะไปไหนอะเราต้องลางานตลอด
อือฮึ
คือจะไปไหนต้องลางานอยากไปเที่ยวหลายๆวันก็ไม่ได้เพราะว่าเราลางานได้น้อย
อือฮึ อือฮึ
อือฮึ ก็เลยชอบอันนี้คิดว่าตัวนี้แหละค่ะจะเป็นแบบว่า ทำให้เรามีรายได้ส่งลูกเราเรียนโรงเรียนดีๆอย่างที่เขาอยากจะเรียนเพราะว่า
อือฮึ
งานประจำมันน่าจะไม่พอถ้าเนาะ ก็ต้องมีกระเป๋าที่สองเข้ามาเพิ่มมันถึงจะเพียงพอเพราะว่าคือในส่วนของตัวลูกชายเองอะเขาก็อยาก
ค่ะ อืม
คืออยากไปเรียนต่อเป็นเชฟที่ต่างประเทศ
อื
ค่ะ
มลูกชายมีความฝันอยากเป็นเชฟที่ต่างประเทศ
อือฮึ มีความฝันใช่
อือฮึ
ใช่ค่ะ ก็เลยอ่ะโอเคงั้นแม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม ค่ะก็เพื่อลูกเพื่อตัวเราเองด้วยเพื่อครอบครัวค่ะ
อืม เนาะมีใครเป็นคุณแม่ไหมมีใครมีลูกไหมคะ ถามความฝันคุณลูกหรือยังว่าเขาอยากทำอะไร ความฝันของลูกเนี่ยเรานี่ก็ต้องช่วยด้วยนะเนาะเพราะว่าความฝันของลูกเนี่ยกว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นน่ะมันก็ต้องใช้เงินเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องช่วยเขาอะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เรืองอะค่ะ
อืม
ใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้วิธีไหนในการหา user หาแบบขยาย user ในอินเทอร์เน็ตออนไลน์หรือคนรู้จักคะเน้นอันไหน
คืออาทิตย์แรกเลยเราจะเน้นคนรู้จักก่อนค่ะเน้นคนรู้จักคือชวนเพื่อนที่ทำงานก่อนแล้วพอชวนเพื่อนที่ทำงานก็คือกลางวันเราก็ไปชวนเพื่อนที่ทำงานค่ะแล้วพอเลิกงานกลับมาบ้านอ่ะเราก็จะแบบคือปกติเราเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นเฟซเล่นอะไรก็มานั่งไล่ดูวันนี้ใครโพสต์อะไรใครโพสต์อะไรพอเลื่อนไปเจอหน้าใครก็แล้วแต่ จิ้มเข้าไปทักแชทไปเลยค่ะทักแชทไปเลยซึ่งช่วงแรกอะก็มีคนตอบรับค่อนข้างที่จะเยอะน้อยมากค่ะที่จะปฏิเสธเพราะว่าคือ คิดแล้วว่ามันยังใหม่น่าจะไม่มีคนรู้จักถ้าเราไม่รีบตอนเนี้ยถ้าเราหลังจากเนี้ยไปอ่ะ ก็จะแบบไปเจอคนที่แบบอุ๊ยฉันโหลดแล้วฉันโหลดแล้วฉันโหลดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ตั้งแต่ที่ชวนเพื่อนมาเนี่ยที่เห็นคือมี2คนเพื่อนในเฟซนะคะ2คนที่บอกว่าโหลดแล้ว แต่ว่าน้องอีกคนนึงอ่ะคือเขาโหลดจาก Play Store ค่ะนี่เขาโหลดจาก Play Store ทีนี้พอจาก Play Store แล้วอ่ะเขาไม่มีผู้แนะนำเขาเลยบอกว่าอ๋อหนูโหลดแล้วค่ะพี่หนูโหลดแล้วก็เลย เราก็นอยนิดนึงแต่ก็ตั้งสติแล้วก็ถามเขาไปว่า อ่ะหนูทำเป็นธุรกิจไหมคะหรือว่าหนูแค่ช็อป อะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อเปล่าค่ะหนูไม่ได้ทำธุรกิจหนูแค่โหลดมาใช้แต่ว่าหนูยังไม่มีผู้แนะนำนะคะ พี่ส่งรหัสพี่มาสิอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เจอบางคนเขาก็น่ารักค่ะ <chuckles>
อือฮึ
แต่เพื่อนบางคนเขาก็แบบเหมือนกับแบบ
อา
เขาแบบยังไม่มั่นใจในแอปพลิเคชัน
อือฮึ
ทั้งที่เราทำให้เห็นแล้วขนาดคนสนิทเราทำให้เห็นแล้วถอนเงินได้จริงเขาก็อยากทำเพราะเขาเห็นเรามีรายได้เขาอยากทำแต่พอ
ใช่ ใช่ อือฮึ อือฮึ
ชวนทำเขาก็บอกว่าอุ๊ยไม่เอาดีกว่าหลอกลวงหรือเปล่าจะมาดูดเงินใน บัญชีเราไหมจะมาล้วงความลับในบัญชีเราไหมเขาให้เงินเรามาแล้วเขาจะเอาคืนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็เจอหลายๆอย่างเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็สู้ค่ะก็เพราะว่าเราแนะนำในสิ่งดีๆเราให้สิ่งดีๆกับเขาเพราะว่าหนึ่งเวลาเขาโหลดค่ะคือเขาโหลดฟรีอยู่แล้วเวลาเขาช็อปหรือเขาใช้จ่ายในเนี้ยเขาก็ได้คะแนน
อือฮึ อือฮ
ซึ่งที่เขาช็อปมาทั้งชีวิตอะค่ะเขาก็ไม่เคยได้อะไรเลย
ึ อือฮึ ใช่ค่ะ
เนาะอันนี้เราถือว่าเราให้ ก็เลยกล้าที่
อือฮึ
จะชวนกล้าที่จะพูด
คุณรู้ไหมคะว่าแอป shopgenix อะค่ะตอนเนี้ยมีคนอะมี user อะเขาโหลดอะแล้วเขาลองใช้เอาสายหลุดนะคะเขาโหลดแล้วเขาลองใช้อะค่ะ เยอะมากๆเลยอะแต่คุณรู้ไหมคะว่าคนเหล่าเนี้ยไม่มีผู้แนะนำ เขาก็ อยากจะถาม เออบางคนเขาก็ไม่รู้จะไปถามใคร เวลาใครที่โหลดแอปมา คุณลองทักไปถามเขาสิว่ามีผู้แนะนำหรือยังคะอาแคปรหัสมาดูหน่อยค่ะเดี๋ยวช่วยสอนการใช้แอปเราบอกให้เขาใช้เป็นเราบอกสิ่งดีๆให้เขาเราบอกให้เขาได้เงินคืนน่ะเขาอาจจะไม่มีผู้แนะนำอะคุณแจ้งรหัสคุณได้เลยนะคะ อา
ใช่ค่ะ <chuckles>
สำหรับคนที่ คุณเขาไปโหลดแอปเองอะเพราะตอนนี้แอปมันเริ่มดังแล้ว LINE MAN มันเข้าอะโอ้โฮยอด LINE MAN เด้งถล่มทลายเลยนะคะตอนนี้สำหรับคนกรุงเทพ อาแล้วจังหวัดที่มี LINE MAN เนาะบางคนเข้าใจง่ายก็ดีใช่ค่ะ สุดท้ายเนี่ย เจอปฏิเสธบ้างไหมพี่
ก็ถามว่าเจอปฏิเสธไหมก็เจอค่ะเจอทุกวัน ถามว่าเจอไหมเจอทุกวันแต่มันก็ท้อได้ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้หยุดที่จะชวนก็ชวนไปเรื่อยๆเขาไม่ทำก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราถือว่าเราไปให้เขาเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรเราก็ไปชวนคนที่เขาแบบอยากได้ก็จนณปัจจุบันก็แบบพอเราโพสต์ค่ะพอเรามีรายได้แล้วเราก็โพสต์
อือฮึ
พอเราโพสต์ไปอะบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครโหลดลิงก์เรา พอเราไปเช็คทีมงานของเราอะค่ะก็ไปดูอ้าวทำไมมีเบอร์ทำไมมีรหัสนี้ขึ้นมาทำไมมีรหัสนี้ขึ้นมาชื่อนี้เอ๊ะทำไมไม่คุ้นไม่รู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็เริ่มมีแล้วเข้ามา
มันเพิ่มขึ้นทุกวันเนาะ
เพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ
อือฮึ
พอเพิ่มขึ้นอันเนี้ยเราก็แบบว่า ได้ไอเดียว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีด้วยว่าเราเคยไปทำธุรกิจกับอีกตัวหนึ่งคือพอเราได้เบอร์มาเราก็โทรคุยเนาะว่าถามเขาว่าที่เขาโหลดแอปพลิเคชันเนี้ยเขาโหลดเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าอยากจะทำเป็นธุรกิจไหมหรือว่าอยากจะแค่แบบ ใช้แอปพลิเคชันในนี้ค่ะเราก็จะแบบอะ
อือฮึ
เดี๋ยวจะ ขออนุญาต add LINE นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะเขาก็ให้ ID LINE ไว้ด้วยเนาะแล้วก็ให้เบอร์โทรไว้
อื
แล้วก็ติดต่อกลับไปเวลาที่เรา
ม
เห็นว่า
เราว่างเนาะ
มีคนที่โหลดแอปเพิ่มใช่ค่ะก็หลังเลิกงานก็จะมานั่งไล่ดูทุกวัน
อืม
ค่ะ
นี่ทุกคนเห็นไหมได้เทคนิคไหม ได้เทคนิคไหมคะ พี่เรืองบอกว่า สำหรับใครก็ไม่รู้เนี่ยที่โหลดแอปของเราอ่ะมันจะขึ้นในรายชื่อเลยเย็นๆมาเนี่ยหลังจากกลับจากเลิกงานเนี่ยมาเช็คดูเลยเฮ้ยวันนี้มีรายชื่อใหม่ขึ้นไหมใครบ้างที่ลองโหลดแอปจากลิงก์ของเราไปใช้ โทรเลยค่ะแล้วถามว่าอันเนี้ยโหลดเพื่ออยากลองใช้หรืออยากทำธุรกิจ อ๋ออยากลองใช้เฉยๆค่ะอยากลองใช้โอเคค่ะพี่เดี๋ยว add ไลน์เนาะเดี๋ยวสอนวิธีการใช้แอป อยากทำธุรกิจค่ะโอเคค่ะพี่เดี๋ยว add ไลน์นะคะเดี๋ยวสอนวิธีการทำธุรกิจ นี่เขาหาเทคนิคอะหาช่องอะ
ใช่ค่ะ
ของเขาได้เรียบร้อยแล้วอะ เอาเทคนิคได้ไหมได้เทคนิคไปทำไหมวันนี้ นี่ได้อีกหนึ่งเทคนิคจากพี่เรืองแล้วนะเดี๋ยวเหมียวจะเอาเทคนิคนี้ไปทำด้วยนะคะ
เวลาโพสต์อย่าลืมแนบลิงก์ตัวเองใต้โพสต์ด้วยนะคะ
อ่า
ใต้คอนเทนต์เราอะค่ะเวลาเราเขียนคอนเทนต์นะคะก็จะมี ลิงก์ของเรา แนบไปด้วย
อ่าฮะ นี่ค่ะ ได้อีกหนึ่งเทคนิคเนาะทีนี้พี่เรืองอยากจะฝากอะไรนะคะถึงตั้งเป้าหมายก่อนอยากได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่ายังไง กับแอปพลิเคชันนี้
คือ เป้าหมายกระเป๋าที่สองเนาะกระเป๋าที่สองเนี้ยอยากมีรายได้เดือนละแสนค่ะ
ตอนนี้ทำแอปมาเนี่ยได้เสริมมาเท่าไหร่แล้วเป็นกระเป๋าที่2ได้มาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เดือนแรกเดือนแรกได้มา27,000ค่ะ
โอ้เดือนแรกได้มา27,000
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าคือแต่ละคนนะคะคืออย่างที่บอกเราไปให้เขาอะ ให้เขามีรายได้ทำให้เขาแบบ ช่วยให้เขามีรายได้เราก็จะมีรายได้ด้วยค่ะ
อือฮึ
อือฮึ
เห็นไหมคะแล้วตั้งเป้าหรือฝากอะไรตั้งเป้าแล้วเอาเดือนละแสนละฝากอะไรถึงคนที่ฟังไลน์นี้อยู่เพราะว่าอาจจะมีคนใหม่ที่กำลังตัดสินใจหรือคนที่หลงเข้ามาอุ๊ยมันคือไลฟ์อะไรพวกนี้มันคุยอะไรกันอะไรเนี่ยดึกๆดื่นๆไม่นอน ฝากอะไรถึงคนที่กำลังฟังไลฟ์ตอนนี้อยู่บ้างคะพี่
ก็อยากจะฝากนะคะก็คือเวลาที่เราอยากคิดแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำคือบางคนคิดแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจริงๆแล้วพี่ก็เป็นคนแบบนั้นแต่พอมาเจอ ShopGenix อะค่ะคือเรารู้เลยว่ามันเป็นแอปใหม่แอปพลิเคชันใหม่ซึ่งคนที่น้อยมากที่จะยังที่จะรู้จักทีนี้ เราก็ถ้าเราช้าค่ะเราก็จะไม่ทันทีนี้ก็เลยบอกว่าอยากจะฝากทุกคนให้รีบตัดสินใจแล้วก็ให้รีบลงมือทำก็อย่าให้เวลามันผ่านไปเนาะเพราะว่าพี่เอาเวลาที่พี่ทำเนี่ยค่ะภายใน1เดือนเนี่ยพี่เอามาวัดพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าพี่ไม่รู้จัก ShopGenix เนี่ย พี่ก็ทิ้งเงินไปเลยค่ะ 27,000 28,000เนี่ยคือทิ้งเปล่าๆเลยถ้าเราไม่ทำอะไรทีนี้ถ้าเราลงมือทำอะค่ะอย่างเมื่อกี้ที่น้องหนึ่งเขาอะค่ะ เขาอะลงมือทำไปด้วยกรีดยางไปด้วยเขามีรายได้เพิ่มมาอีกกระเป๋าที่2อะได้ตั้ง 60,000 ค่ะก็คิดดูว่า5เดือนถ้าเราทิ้งเวลา5เดือนไปเหมือนกับว่าเราทิ้งเงิน คือจริงๆแล้วเงินอะมันลอยอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอะจะคว้ามันมาได้ด้วยแบบไหนด้วยวิธีไหนเพราะฉะนั้นก็ เห็นแอปดีๆแล้วเงี้ยก็โหลดไว้เลยค่ะ
อือฮึ
โหลดแล้วก็
พี่เรือง
ลองเข้าไปช็อปแล้วก็ลงมือทำ
ค่ะถามพี่เรืองหน่อยทำงานประจำเนี่ยพี่ได้หยุดอาทิตย์ละกี่วันคะ
คือ เดี๋ยวนะคะอาทิตย์หนึ่งก็หยุดวันอาทิตย์นั่นแหละค่ะวันหนึ่งแล้วก็จะมี
หยุดวัน หยุดวันหยุด 1 วัน
ใช่หยุดวัน ใช่หยุดวันอาทิตย์ก็จะมีเดี๋ยวนะคะก็1เดือนนะคะเขาก็จะให้หยุดวันเสาร์ได้สองเสาร์
อ๋อ
ต่อเดือนแล้วก็หยุดวันอาทิตย์ด้วย
เสาร์เว้นเสาร์
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็ เอาเวลานั้นแหละค่ะ มาสร้างรายได้ตรงนี้
ตื่นกี่โมงพี่
พี่ตื่นกี่โมงใช่ไหม ก็ตื่นประมาณ6 โมง 7 โมงค่ะตื่นสายค่ะ
ค่ะ กลับถึงบ้านกี่โมง
กลับถึงบ้านก็ช่วงนี้ก็กลับค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันถึงบ้านก็ประมาณ6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็นเนาะ
ค่ะ
อือฮึแล้วพี่อะค่ะเอาเวลาตรงไหนมาทำแอปอะเพราะว่าพี่บอกว่าอยู่โรงงานเนี้ยจับโทรศัพท์ไม่ได้เลย
6 โมง คือ เวลาที่อยู่โรงงานเนาะเราก็ไม่ได้ก็เราก็จะเป็นช่วงพักเที่ยงค่ะช่วงพักเที่ยงเราสามารถใช้ส่วนตัวได้แล้วก็ ถ้าเป็นตอนเย็นนี่ค่ะหลังเลิกงานก็เลิกงานมาเสร็จปุ๊บก็รีบกินข้าวแล้วก็เข้าไปดูคือตอนกลางวันอะเราจะดูลิงก์ไม่ทันเนาะเป็นคนที่แบบเอาจริงแล้วก็ไม่ได้ศึกษาได้เร็วก็พยายามแบบฟังครั้งเดียวมันไม่สามารถที่จะแบบว่าทำให้เราแบบเข้าใจได้เลยทันทีก็ต้องแบบดูลิงก์ย้อนหลังอะค่ะดูซ้ำๆค่ะ
อือฮึ
ก็ดูหลังเลิกงานพอทานข้าวทานอะไรเสร็จแล้วก็เริ่มดูเลยคือบอกเลยว่าเมื่อก่อนเป็นคนชอบดูละครตอนนี้ไม่ดูแล้วค่ะดูลิงก์อย่างเดียว
อือฮึ อือฮึดูไลฟ์เนาะดูไลฟ์สดอย่างเดียวเนาะ
ใช่ดูไลฟ์สดอย่างเดียว
อะฮะ ค่ะ ก็ สุดท้ายนี้ค่ะพี่ หมิวให้พี่พูดอะไรก็ได้ในสิ่งที่พี่ตั้งเป้าและพี่อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนในเนี้ยค่ะ อยากให้กำลังใจเพื่อนๆหรือว่าให้เทคนิคอะไรเพิ่มพูดได้เลยค่ะพี่
ก็ถามว่าที่เราตั้งเป้าไว้อะค่ะถ้าเกิดว่าเป้าที่เราตั้งไว้เนี่ย ถ้าเราตั้งแล้วเราไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยมันก็จะเป็นเป้าที่แบบว่า มันเป็นแค่มันเป็นเป้าที่เรายังไงก็ไปไม่ถึงเพราะว่าเราไม่ได้ลงมือทำเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราอยากไปถึงเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้เราก็แค่ลงมือทำค่ะลงมือทำก็โพสต์ชวนเพื่อนค่ะถ้าใครไม่สนใจเราก็ไปต่อค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ประมาณเนี้ยค่ะ
โอเค ได้ วันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่เราแบบมาแชร์กันแบบนี้เนาะ วันนี้ขอบคุณนะคะพี่เรืองมากๆเลยที่เอาเทคนิควิธีการทำงานแล้วก็
ค่ะ
เทคนิค มาบอกเพื่อนๆที่ฟังไลน์นี้อยู่ใครที่ฟังไลน์วันเนี้ยอาจจะได้เทคนิคและขอให้เอาไปลงมือทำ เป้าหมายมีแล้วก็ขอให้เอาไปลงมือทำ อย่างพี่เรืองเนี่ยก็เอาเวลาว่างใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เออเวลาว่างจากการทำงานประจำเนี่ยมาทำแอป ShopGenix แล้วก็สามารถสร้างรายได้เป็นกระเป๋าที่2ซึ่งหลังจากเนี้ยเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆสร้างกระเป๋าที่2เพราะว่าก็มี ลูกเนาะก็ทำเพื่อลูกทำเพื่อความฝัน
ใช่ค่ะ
นี่ เนาะวันนี้เหมียวขอขอบคุณพี่เรืองมากเลยเนาะที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะคะพี่ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะไลฟ์แรกก็ตื่นเต้น
ค่ะ
พูดไม่ค่อยถูกขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนวันนี้